Want more. Yeah.
Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมภูในช่องของ PHU PLAYS นะผมก็วันนี้นะผมก็จะมาสอน การลง mod Shaderpack นะผมสำหรับคนที่ถามมานะผมที่เป็นแบบภาพสวยๆอะไรนะผมตามที่ท่านผู้ชมแบบเฮ้ยมันคืออะไรที่ถามมานะผมก็วันนี้จะมาสอนลงนะผมสำหรับระบบปฏิบัติการของ Windows นะผมแต่ Mac OS นี่ผมไม่เคยรู้นะผมไม่เคยใช้ ก็วันนี้ก็จะมาสอนนะผมหลังจากที่หายหน้าหายตานะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่มาเปิดนะผมหลังจาก1เดือนนะผม นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะผมของที่ต้องใช้นะผมมีทั้งหมด 3 อย่างนะผมก็คือ Mod Forge ตรงนี้นะผม แล้วก็ Optifine นะผมแล้วก็เป็น Shaderpack นะผม Shaderpack ตัวนี้ผมเตรียมไว้ให้แล้วนะผม นี่คือตัวนี้นั่นเอง สามารถกดปุ่มสีฟ้าได้เลยนะผมกดปุ๊บมันจะดาวน์โหลดมาให้เลยนะผมโอเค แล้วก็ส่วนไอ้2ตัวนี้นะผมจะมาสอนดาวน์โหลดนะผมก็คือให้มาที่นี่นะผม กด Google นะผมให้เข้าหน้า Google อย่างนี้นะผมแล้วก็พิมพ์ว่า Forge ก่อนนะผมคือผมจะสอนโหลดทั้ง 2 ตัวเลยนะคือทั้ง Forge และ Optifine นะผมก็นี่นะพิมพ์ว่า Forge นะผม Forge นะผมอย่างนี้ แล้วก็เข้าที่เนี่ยครับผม Minecraft Forge ตัวนี้นะผม ก็คือที่ผมจะมาสอนวันนี้คือเป็นเวอร์ชัน1.12.2 นะครับผมเพราะว่าที่ผมใช้เป็นเวอร์ชันนี้เพราะว่า mod มันเยอะนะผมค่อนข้างจะเยอะ ก็คือ mod มันหลากหลายนะผมก็เลือกเล่นเวอร์ชันนี้เป็นสัดส่วนใหญ่นะผมโอเค ก็นี่นะผมสำหรับคนที่เข้ามาหน้าต่างอย่างนี้เสร็จแล้วนะผมให้มาที่นะผมเลือกตรงนี้นะผมขวาซ้ายมือตรงนี้นะผมก็เนี้ย1.12 นะผมแต่สำหรับคนที่เล่นเวอร์ชันอื่นนะผมก็สามารถเลือกไปตามนี้ได้เลยนะผมแต่ผมเนี่ยใช้เป็น 1.12.2 ผมกดตรงนี้ปึ๊บ เห็นไหมฮะ แล้วมันจะเด้งเข้าหน้าต่างอย่างนี้นะผม เห็นไหมมันจะเด้งหน้าอย่างนี้นะผมให้กดตรงนี้นะผม show all version นะผมแต่บางคนรีบหน่อยที่แบบรู้เคยดูคนอื่นมาแล้วนะผมเขาอาจจะกดตรงนี้เลยก็ได้นะผมแต่ที่ผมใช้เป็นเวอร์ชัน ผมใช้เป็นเวอร์ชัน1จุดเอ้ยเป็น 14.23.5 อะไรเงี้ยนะครับที่ผมใช้เป็นเวอร์ชันนี้เพราะว่าผมลองเล่นไอ้ตัวแถวบนนี้แล้วคือแบบมันลง mod บางตัวไม่ได้นะผมก็เลยเลือกมาเล่น 14.2.3 เอ้ย 14.23.5.2816 ตัวนี้นะผม ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะผมสำหรับคนที่แบบรีบเร่งหน่อยก็กดตรงนี้เลยก็ได้นะผมแต่อย่างผมเนี่ยคือผมลงอะไรเล่น mod เยอะไงผมก็แบบมานั่งกดอะไรเงี้ยสำหรับคนที่จะโหลดเหมือนเวอร์ชันของผมนะผมก็กดโหลดตรงนี้นะผมเห็นไหมมันจะมีคำว่า installer ตรงนี้นะผมเห็นไหมเป็นรูปกล่องตรงเนี้ยแล้วกดดาวน์โหลดให้ผมกดหนึ่งครั้งโป๊ะ แล้วมันจะเข้ามาหน้าต่างอย่างนี้นะผม ให้ท่านผู้ชมมองไปที่ตรงนี้นะผมมุมขวาบนนะผมเห็นไหมจะเห็นว่า please wait 2 seconds นะผม กด skip นะผมถ้ากด skip ปุ๊บมันก็จะมาดาวน์โหลดอยู่ตรงมุมล่างซ้ายตรงนี้นะผมแล้วก็กดมันจะมีให้เลือก2ตัวเพราะว่าให้เซฟเอาไว้กับไอ้ตัว ไม่เอาอ่ะ dis อะไรสักอย่างอ่ะจำไม่ผิดมันมี2ตัวให้กดตัวที่ยอมรับนะผมยินยอมให้มาดาวน์โหลดอ่ะแล้วมันจะเข้าไปในเครื่องเรานะผมแล้วมันจะเป็นไอ้ตัวนี้นะผม โอเคถ้าโหลดตัวนี้เสร็จนะผมก็ทำการโหลดอีกตัวหนึ่งคือ Optifine นะผมก็ให้พิมพ์ช่องนี้ว่า Optifine นะผม O นี่เนี่ยตรงนี้ผม Optifine O P T I F I N E นะผม Optifine อย่างนี้ แล้วเข้าอันแรกนะผม Optifine นี่มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะผมให้มาที่นั่นเนี่ยผมดาวน์โหลดตรงนี้นะผมดาวน์โหลดกด แล้วก็นี่นะผม show all version ตรงนี้นะผมนี่แล้วก็เลือกเวอร์ชันของเราได้เลยนะผมอย่างที่ผมจะลงวันนี้คือ 1.12.2 ใช่ไหมผมก็กด preview version นะผม เห็นไหมผมโหลดตัวนี้นะผมตัวแรกสุดเลยตรงนี้ ก็กดดาวน์โหลดไปนะผมง่ายๆเลย เนี่ยแล้วก็ทำเหมือนกันนะผมแล้วกดรอตรงนี้นะผมก็กดข้ามไปแล้วมันก็จะได้เป็น2ตัวนี้นะผมนี่ ถ้าได้2ตัวนี้เสร็จก็ง่ายๆนะผมก็เสร็จแล้วนะผมแล้วก็โหลดไอ้ตัวนี้มาแค่นั้นแหละครับผมแค่นี้เลยไม่มีอะไรเลยนะผมประมาณนี้ก็ได้3ตัวได้3ตัวเสร็จแต่ก็มาดูวิธีลงนะผมอย่างที่ผมเนี่ยผมใช้เป็นเวอร์ชั่นแท้นะผมเป็นตัวเกมแท้นะฮะ สำหรับคนที่แบบไม่เคยลงนะผมก็ ไม่มีอะไรนะผมก็แค่เปิดไอ้ตัวนี้ขึ้นมาตัวแรกนะผม mod forge ตัวเนี้ยขึ้นมาตัวแรกนะผมคลิกเข้าไป2ที มันจะขึ้นอย่างนี้นะผมให้เรากดโอเคนะผมโป๊ะเข้าไปแล้วมันก็จะทำการดาวน์โหลดนั่นนู่นนี่เนี่ยจนมันขึ้นอย่างนี้นะผม success installation create profile blah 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 นะผมแล้วก็บอกว่าเวอร์ชันอะไรนะผมตรงนี้แล้วกดโอเคนะผมเมื่อเราติดตั้งเสร็จนะผมให้เรามาดูที่ Minecraft Launcher ของเรานะผม เนี่ยมันจะมีตัวนี้ขึ้นมานะผมเนี่ยมันจะมีคำว่า forge 1.12 forge แล้วก็เวอร์ชันของเราอยู่ตรงนี้นะผมเห็นไหม แล้วก็ลองนะผม ลองเข้ามาที่ตรงนี้อีกทีนะผมตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ว่า เอาอย่างนี้ดีก่อนดิท่านผู้ชมสำหรับคนที่เป็น Windows 10 อย่างผมนะกดตัวนี้ได้เลยนะผมแล้วก็พิมพ์ว่า %appdata data แล้วก็เปอร์เซ็นต์ทับอย่างนี้นะผมแล้วก็เป็น app data ตรงนี้นะผมแต่สำหรับคนที่แบบเป็น Windows 7 อะไรเนี้ยก็สามารถกดปุ่ม Windows บนคีย์บอร์ดนะผมแล้วก็ตัว R ให้มันขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะผม นี่ให้มันขึ้นแล้วก็พิมพ์ app data อย่างนี้นะผม ได้เหมือนกันนะผมโอเคให้เราเข้าไปเลยนะผมเข้ามาที่ app data เสร็จแล้วนะผมให้มันที่ .minecraft ตรงนี้นะ ตอนแรกท่านผู้ชมนะผมจะไม่มีคำว่า shader pack ตรงนี้นะจะไม่มีนะผมก็มันจะเข้ามาก็ต่อเมื่อนี้นะผมเดี๋ยวเราลอง test mod forge ก่อนนะ test mod forge ก็คือท่านผู้ชมตอนที่ท่านผู้ชมลง mod forge เสร็จนะผมให้ท่านผู้ชมลองเข้าไป test ในเกมก่อนนะว่ามันมีอะไรขึ้นไหมนะผม โอเค นี่นะผมสมมุติถ้าใครที่ลงผ่านแล้วนะผมมันจะขึ้นตรงนี้นะผมเห็นไหม forge version อยู่ตรงนี้นะผมแหมแล้วก็ออกไปนะผม โอเคเมื่อลงเสร็จนะผมเดี๋ยวเราทำการลง mod Optifine ต่อแล้วก็ลง shader ต่อเลยนะผมก็ให้เราตรงนี้นะผมให้เรานะครับผมไปที่มันจะมีโฟลเดอร์ mod โผล่ขึ้นมานะผมเห็นไหม mod เนี่ยครับตรงนี้นะผมคลิก2ทีโป๊ะ อันนี้คือผมลงไว้ก่อนแล้วนะผมท่านผู้ชมก็คือให้เราเนี่ยเอา mod Optifine ของเราเนี่ยลากเข้าใส่เลยนะผม สมมติผมลากเข้าเสร็จแล้วนะมันก็เป็นตัวนี้นะผมเราทำการเข้าเกมอีกครั้งนะผม เข้าเกมอีกครั้ง นี่นะผมสำหรับถ้าเราเข้าเกมมาอีกครั้งนะผมก็มาที่ mod นะผม ดู อุ้ยเสียงเกมดังนะผมแป๊บนึงฮะ music ตรงนี้ นี่นะผมมาที่ mod ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นความ Optifine นะผมมันจะขึ้นประมาณนี้แค่ประมาณ4ตัวนะผม โอเคถ้าลงแบบนี้ได้ก็ลองมาที่ Option นะผม Video Setting นะผมมันจะโผล่ Shader ขึ้นมาตรงนี้นะผม Shader Detail Animation อะไรเงี้ยนะผมประมาณนี้แล้วก็ให้เราดันออกไปก่อนนะผม Q Game นะผมถ้าเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วนะผมก็ มาดูที่ .minecraft ตรงนี้เหมือนเดิมนะผมมันจะมีคำว่า Shaderpack ขึ้นมานะผมขึ้นมานะผมแล้วเข้าไปปุ๊บแล้วก็ให้เราลากนะผม ไอ ไม่ใช่ลากดิท่านผู้ชมให้เราเปิดไอตัวที่หนังสือ3เล่มที่โหลดมาจากไอตัวเนี้ยโหลดมาจากหน้าเนี้ยเปิดขึ้นมา โป๊ะแล้วในนี้มันจะมี Shaderpack นี้ใช่ไหมเห็นไหมคือในเนี้ยผมให้ท่านผู้ชมไปเลือกเอาเลยนะผมว่าอยากเล่นตัวไหนนะผมอย่างผมเนี่ยผมใช้ไอตัว BSL ไงเป็นตัวโปรดของผมนะผมก็ลากตัวเนี้ยเข้าใส่โป๊ะ อันนี้ที่มันขึ้นอย่างนี้เพราะว่ามันซ้ำนะครับผมมันวางซ้ำเห็นไหมมันซ้ำกันนะผม ก็ทับกันเลยนะผม นี่นะผม โอเคประมาณนี้ก็ เดี๋ยวเข้าเกมเลยนะผมปึ๊บ play นะผม นี่นะผมจะใช้ BSL นะฮะตัวนี้ก็ปิดไปได้เลยนะผมเพราะลงเสร็จแล้วนะ นะผมตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้าเกมเรียบร้อยนะผมทำการเข้าที่ Option นะผม Video Setting นะผมแล้วก็ Shader นะผมเห็นไหมฮะมันหน้านี้มันจะโผล่ขึ้นมานะผมจากเมื่อกี้ที่เรายังไม่ได้ลงมันจะว่างไว้นะผมมีแค่ Off กับ Internal นะผมเห็นไหมตอนนี้มันมีเพิ่มเข้ามาแล้วตรงให้เราเลือกตรงนี้นะผม BSL นะผม สำหรับคนที่อยากจะเล่นอย่างอื่นก็สามารถเลือกได้นะผมอย่างแต่ตัวผมเนี่ยใช้เป็น BSL นะผมตัว BSL ตัวนี้ แล้วก็วิธีการตั้งค่านะผมนี่คือผมจะตั้งค่าเหมือนตามด้านข้างนี้หมดเลยนะผมเห็นไหม anti aliasing นะผม FXAA 4x นะผมที่ผมใช้นะแล้วก็ normal map นะผมเปิดเป็น on นะผม อันนี้เป็น specular นะผม map ผมเปิดเป็น on นะผม render quality เนี่ยผมใช้เป็น 1 นะเพราะว่าการ์ดจอที่ผมใช้เป็น GTX 1050 เฉยๆนะผมไม่มี TI นะ มันก็เลยแบบมีแค่นี้นะผม มันก็เลยแบบได้แค่นี้ถ้ามันปรับกว่านี้มันจะกระตุกนะผมแล้วก็ shader quality นะผมShader นะ shadow นะผมก็ 2x นะผม hand deep นะผม 2x เหมือนกัน แล้วก็ hold and light on นะผมนี่ on นะผม O lighting นะผม on เหมือนกันนะผมเนี่ยครับสิ่งคือสิ่งที่ผมปรับนะผมก็กดดันนะผมแล้วก็ลองเข้าไปที่เกมนะผม ปึ๊บ นะผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมนะผม บอกเลยว่า frame rate ตรงมุมซ้ายของในเกมนะผมมุมซ้ายบนของในเกมนะผมมันจะ เยอะตามสเปคของเครื่องนะผมถ้าเราคอมเราแรงๆหน่อยมันก็จะแบบได้เยอะกว่านี้นะผมแต่อย่างผมเนี่ยมันได้แค่นี้นะผม30-40 เฟรมประมาณนี้นะผมแต่อย่างว่านะผมแต่ถ้าเราปิดอย่างเงี้ยแล้วมันลื่นเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้แล้วนะผมเห็นไหมแค่นี้ก็ถือว่าลื่นแล้วนะผมเห็นไหม ประมาณนี้นะผมท่านผู้ชมก็จะเห็นนะอันนี้คือ สิ่งที่ผมเล่นนะผมเห็นไหมสีที่ผมชอบนะ ประมาณนี้ท่านผู้ชมจะชอบเหมือนผมหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมชอบสีเงี้ยเห็นไหม เห็นไหม เผื่อมีคนสงสัยนะผมว่าผมกดตัวอะไรผมกดตัว C บนคีย์บอร์ดนะผมเห็นไหมมันจะได้เป็นตัวเนี้ยมันซูมอ่ะเผื่อคนไม่รู้นะ เผื่อคนบางคนไม่รู้ โอเคประมาณนี้นะผมสำหรับคนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยนะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปสอนสำหรับการลง BSL ดอกหูดอกหูประมาณนี้นะผม โอ้โหดอกหูดอกหูมาก นี่นะผมประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะเล่นนะผม Shaderpack เหมือนผมโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมเผื่อมีคนสงสัยนะผมว่า setting ผมเซตอะไรยังไงนะผมให้มาที่ option นะผมปรับ FOV เป็น100นะผมเห็นไหมมุมมองมันจะดูกว้างขึ้นนะผม ประมาณนี้แล้วก็ ส่วนพวกนี้นะผมก็ตามนี้เลยนะผมปรับแค่นี้นะผมจริงๆเลยนะผมไม่ได้ตั้งอะไรเพิ่มเลยนะผม render distance นะผม8 8 8 normal นะผมแล้วก็ frame rate 60 fps แค่นั้นเองนะผมแค่นี้จริงๆ แค่นี้นะผมไม่มีอะไรเลยผมชอบตรงนี้อีกอย่างนะผมท่านผู้ชมเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหม เวลาเดินผ่านอะ เวลาเดินผ่านต้นเวลาต้นเดินผ่านต้นข้าวท่านผู้ชมเห็นไหม มันจะแบบต้นข้าวมันจะหลบให้เราด้วย โคตรชอบ เห็นไหมเห็นไหมดูมันขยับ โคตรสมจริง เนี่ยนะผมที่ผมชอบ ประมาณนี้นะผมท่านผู้ชมโอเคนะผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะผมขอบคุณที่รับชมนะผมประมาณนี้มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือคำตอบอะไร blah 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 อยากถามอะไรก็ถามนะผมไปตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะผมไปละไว้เจอกันนะผมไปแล้ว บ๊ายบาย